สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาไปดูแฟนยายดวนขุดบ่อเลี้ยงกบเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลย มาเร็วๆ ดูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็บ่อปลา อยู่แต่ต้นผลไม้ คนขยัน ทำบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็จิเลี้ยงกบอีก เจียว งามโพดโพ เด้อ ยายดวนก็จิปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายดวนนะเด้อ จะได้ยายดวนหาอยู่หากินจะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า